สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้รายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องครับ ก็มา ติดตามข่าวของคดีน้องชมพู่แห่งบ้านกกกอก ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมตามไปดูที่เพจของทนายโนบิตะ เพจ Nobita Lowyer นะครับ ทนายโนบิตะได้ออกมาโพสต์เมื่อ 45 นาทีที่แล้วบอกว่า เชื่อไหมพอเราหาตัวเจ้าของซิมมาได้จะมีคนจำพวกหนึ่งบอกว่า ก็แน่ล่ะ ใครจะใช้ชื่อตัวเอง หมอปลาคงไม่บ้าที่จะเอาชื่อตัวเองมาใช้ฮ่าฮ่าฮ่าผมดักไว้ก่อน ประเด็นซิมเถื่อนนะ จะมีแต่พวกหลังเขาเท่านั้นที่คิด นี่มันปี 2021 จะไป 5G จะบ้ากะละมัง อุปกรณ์มันต้องรองรับซิมที่กำหนดเท่านั้น ถ้าไม่มีความรู้ก็ไปหาค้นใน Google ดังนั้นถึงจะมีคนจำพวกหนึ่ง จะบอกว่าเจ้าของซิมเป็นแพะเชื่อไหม ถ้าลุงไม่แจ้งความดำเนินคดี เรื่องนี้ก็จะไม่กระจ่าง แจ้งเถอะครับ เชื่อผมเถอะ ถ้าหากจะให้ความรู้สึกที่ดีๆยังเหลืออยู่ แล้วพวกที่ไม่รู้เรื่อง บอกว่าผมจะเอาเรื่องนี้มาให้เจ้านาย หมอปลาไม่ใช่เจ้านายผม แต่หมอปลาเป็นพี่ชายผม พี่น้ำฟ้าเป็นพี่สาวผม เมื่อลุงสงสัยพี่ผมสองคนและทีมงาน ผมก็แนะนำแนวทางให้แล้วไงว่าควรทำยังไง แหกตาอ่านด้วยพวกที่ไม่รู้ ผมแนะนำลุงกับป้าไปแล้วว่า ให้เปิดใจคุยกันตรวจสอบก่อน ไปคุยกันที่เพชรบุรีเป็นการส่วนตัว เพราะเรื่องนี้มันละเอียดอ่อน แต่ลุงกลับไม่ฟังคำแนะนำผม เอาเรื่องมาพูดผ่านสื่อ ใช่ครับ ลุงไม่ได้ระบุตรงๆว่าใคร แต่ทุกคนย่อมทราบว่าใคร ใช่ไหมล่ะ ซึ่งมันไม่ควรเกิดขึ้น พอเกิดเรื่องลุงก็ไม่แจ้งความดำเนินคดี ให้มีการสอบสวน กลับบอกว่าปล่อยวาง แล้วมันจะเป็นธรรมกับหมอปลาพี่น้ำฟ้าและทีมงานหรือครับ ผมออกมาพูดนี่ ไม่ใช่โกรธเกลียดลุงนะครับ ที่ต้องพูดเพราะผมอยู่ในเหตุการณ์ และอยากให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย จะได้หาคำตอบที่ค้างในใจ และหมอปลาพี่น้ำฟ้าทีมงานจะได้พ้นข้อครหา เชื่อสิครับ ต่อให้ผมอธิบายแค่ไหน คนที่ไม่เปิดใจฟังข้อเท็จจริง ก็จะคิดไม่ได้ พิมพ์แล้วก็เหนื่อยใจ เอาเป็นว่าระวังจะตกใจนะครับถ้าหากเจ้าของเครื่องเป็นคนใกล้ชิดเสียเอง บ่นเฉยๆเพราะเหนื่อยกับพวกรับข่าวสารไม่รอบด้าน ถ้าเผลอเข้ามาอ่านก็หัดคิดวิเคราะห์แยกแยะด้วย ไม่งั้น FC ก็ไปขอร้องให้ลุงไปแจ้งความ ถ้าไม่แจ้ง ก็คง เหลือทางเลือกสุดท้าย ที่หมอปลาพี่น้ำฟ้าและทีมงานจะพ้นข้อครหาคือขอบารมีศาลเป็นที่พึ่ง นี่ก็เป็นโพสต์ที่คุณ ทนายโนบิตะ Lowyer โพสต์บนเพจของเขานะครับ ผ่านไปเมื่อ 48 นาทีที่ผ่านมา <coughs> แล้วก็มีคนแชร์ถึง 29 ครั้ง มีคนเข้าไปกดไลค์ถึง 1,400 กว่าคนกว่าครั้ง แล้วก็มีความเห็นถึง 225 ความเห็น เรามาดูโพสต์ก่อนหน้าที่ทนายโนบิตะโพสต์ แล้วก็เป็นรูปที่คุณทนายโนบิตะนั่งสมาธิ ทนายโนบิตะได้โพสต์ว่า ใครจะปล่อยวางก็ปล่อยไปแต่ผมคงปล่อยไปไม่ได้ จะรอกฎแห่งกรรมตามคง จะรอแต่กฎแห่งกรรมคงอีกนาน งั้นใช้กฎหมายแทนแล้วกัน เครื่องดักฟังเป็นเหตุสังเกตได้ นั่งฌานตามหาตัวเลขแป๊บนะครับแล้วทนายโนบิตะก็ เป็นมุกเล่นๆของทนายโนบิตะแต่ท้ายสุดก็คือ2โพสต์นี้ ก็มีคนเข้าไปแชร์ถึง13ครั้งแล้วก็ความเห็น208 ความเห็นนะครับแล้วก็มีคนไปกดไลค์ถึง 1,600 ครั้งนะครับ ในเรื่องนี้ เมื่อทนายโนบิตะโพสต์ออกไปแล้วเนี่ยก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะครับมากมายนะครับ เช่นเขาบอกว่าทนายโนบิก็มีมุมขำๆอยู่นะนั่งสมาธิตามหาตัวเลขสู้ๆเขาค่ะเอาให้ถึงที่สุดจะได้หมดข้อสงสัยทั้งสองฝ่าย แต่กลัวมือที่สามนี่ถึงคราวซวยจัดไปค่ะทนายโนบิ นั่นก็หมายความว่า สนับสนุนให้ทนายโนบิใช้พึ่งบารมีของศาลในการจัดการเรื่องซีม เรื่องของเครื่องดักฟัง จัดไปค่ะจัดให้หนักและจบแบบหน้าแหกค่ะคุณทนายโนบิตะสู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณทนายโนบิตะไปให้สุดอย่าให้คนเลวเนรคุณมีที่ยืนในสังคมจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีในอนาคต ที่นี่ไม่อยาก ได้ขึ้นผิดขึ้นมาซะงั้นคุณทนายควักออกมาให้ได้นะ อยากรู้ความจริงเหมือนกัน ในเมื่อเราโดนรังแกมันจะเป็นไรไปที่เราต้องปกป้องตัวเองสู้ๆค่ะให้มันรู้คนดีไม่ควรถูกทำร้าย จัดให้เต็มนะคะคุณทนายสู้ๆๆนิมิตมาแค่3ตัวนะคะอย่าเอาเยอะอ้าวนี่ก็เขาแซวกันนะครับคุณทนายขอ3ตัวว่ากันไปขอ6ตัว คุณหมอปลาคุณพี่น้ำฟ้าเข้าใจดีทั้งสองคน เราเองก็รักเขาทั้งสองคนเราอยากให้ทนายโนบิช่วยหมอปลาด้วยนะจ๊ะขอบคุณจากคุณทนายโนบิตะ นะครับเชือดไก่ให้ลิงดูค่ะสำหรับพวกที่ชอบแต่งเรื่องให้คนอื่นเสียหาย ต้องเอาให้หลาบจำและเป็นเยี่ยงอย่างให้คนที่กำลังหลงผิดได้ดูเป็นตัวอย่างด้วยค่ะเป็นกำลังใจให้น้องทนายโนบิตะนะคะ เบอร์ซีมออก 2011 แต่ที่เหลือทำไมไม่ครบ10ตัวนะ ท่านทนายโนบิอ๋อ นะครับเขาก็แซวกันไป ยิ่งเห็นคนดีโดนใส่ร้ายขน้อยก็ปล่อยวางไม่ได้เช่นกันนะขอรับท่านโนบิตะ นั่งทางในถ้าได้หวยรางวัลที่1ขอบ้างนะคะ นะครับเขาก็ บอกว่าต่อไปความเป็นต่อน้ำยอกเอาน้ำบ่งจะปล่อยง่ายๆได้อย่างไรคุณทนายโนบิอย่านั่งเพลินล่ะเดี๋ยวไม่ทันงวดนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น เรื่องของทนายโนบิเขาโพสต์ไปนะครับก็มาดูอีกโพสต์หนึ่งที่เขาโพสต์ ที่บอกว่า หมอปลาและพี่น้ำฟ้านะครับจะพ้นข้อครหาได้ก็ขอพึ่งบารมีศาลนะครับก็มีคนเข้ามาเห็นความเห็นเขาบอกว่าแปลกคนถูกกล่าวหานั่นก็หมายถึงว่าทีมหมอปลาทนายโนบิตะคุณพี่น้ำฟ้าถูกกล่าวหาบอกให้ไปแจ้งความคนกล่าวหาบอกปล่อยวาง ตอนนี้คงวางไม่ได้แล้วล่ะค่ะไม่งั้นจะตกเป็นผู้ต้องสงสัยเหมือนผู้ถูกกล่าวหา นะครับ พวกกบในกะลาทุกวันนี้จะตรวจสอบอะไรที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ไอทีมันง่ายเสียยิ่งกว่าพลิกฝ่ามือซะอีกสู้ๆค่ะทนายบอกหมอปลาจัดการให้ถึงที่สุดไม่ต้องอารุ่มอร่วยแล้วคนแบบนี้ จะแจ้งความก็คงกลัวนั่นแหละสืบไปสืบมาจะมัดตัวเองก็เลยกลัวก็เลยออกมาพูดว่าอยากปล่อยวางคำพูดปล่อยวางฟังไม่ขึ้นถ้าเกิดว่าไม่เป็นความจริงอย่างที่พูดก็ไปแจ้งความเลยนะลุงนี่ก็บอกลุงพลไปแจ้งความนะครับก็หมายความว่าเขาก็คิดว่า ลุงนี่จะเป็นคนที่สร้างเรื่องขึ้น ถูกต้องทนายความถูกต้องมาก่อน พรรคพวกพี่น้องเสมอ ใครไม่ยอมรับความถูกต้องได้ก็ต้องถอยห่างถ้าเราแนะนำแล้ววิธีแรกให้แจ้งความให้เป็นผล วิธีที่ดีที่สุดคือให้ศาลเป็นที่พึ่ง อะไรที่มันบางตาลุงกับป้าถึงทำกับหมอปลาและคุณพี่น้ำฟ้าได้ขนาดนั้นเงินยูทูบเบอร์หรือตัวตนที่แท้จริงประเด็นนี้น่า สนใจมากนะครับพอโพสต์นี้คอมเมนต์นี้ขึ้นมาเขาก็บอกว่า ผมว่าพวกเขาเล่นสนุกเกินเหตุไปรอดูว่าเจ้าของเครื่องดักฟังตัวจริงคือใครกันดีกว่าครับ ทนายบอกคนใกล้ตัวเครื่องจับเมียน้อยอ๋อ นะครับ คิดแผนเตรียมว่าจะแถไงดีใช่ไหมคุณทนายปลาไหลว่าลื่นแล้วเจอคนนี้ปลาไหลมุดลงรูเลยค่ะ คนหูหนวกตาบอดมีเยอะมองไม่เห็นความจริงและไม่อยากรับรู้เหนื่อยใจกับคนประเภทนี้ จัดไปเลยค่ะคุณทนาย นะครับสรุปแล้วก็เขาบอกให้จัดไปเลยคุณทนาย นั่นก็หมายความว่าคดีนี้เนี่ย สรุปคนที่มองเห็น เขาก็มองเห็นว่า ลุงพลนี่สร้างเรื่องขึ้น แต่เป็นข้อที่น่าแปลกใจนะครับว่าคนที่เข้าไปช่วยลุงพลป้าแต๋นในแรกๆเนี่ย ก็จะเป็นทีมคุณหมอปลา นะครับเข้าไปแต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ถึงทำให้ความ บาดหมางนี่มันเป็นรอยลึกร้าวลงไปได้ถึงขนาดนี้ ผมในฐานะคนหนึ่งที่ทำข่าวเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่มาเนี่ย ผมก็มั่นใจว่าลุงพลป้าแต๋นทนายโนบิแล้วก็คุณหมอปลาและคุณน้ำฟ้าเนี่ยจะเป็นแทบจะเป็นครอบครัวเดียวกันเลยก็ว่าได้ เป็นพี่เป็นน้องที่เหมือนรักกันเหมือนพี่น้องที่คลานตามกันมาเลยก็ได้ในการช่วยเหลือกัน แต่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หลายคนเขาก็คุยกันในวงเล็กก็บอกว่าจะเป็นเพราะว่าหมอปลาถือพญาครุฑ ส่วนลุงพลนั่นถือพญานาค นาคกับครุฑมันไม่ถูกกันมันก็จะทะเลาะกันอยู่อย่างนี้หรือไม่ แต่นั่นก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล แต่ว่าความจริงนั้นก็คือสติปัญญาความเฉลียวฉลาด ในเมื่อใครมีบุญคุณลุงพลก็กล่าวบอกว่าหมอปลาเป็นผู้ที่มีบุญคุณพี่น้ำฟ้าเป็นผู้ที่มีบุญคุณ ผมจะไม่กล่าวถึงคนที่มีบุญคุณผมในโลกโซเชียลอีกแล้ว นั่นก็คือคำสุดท้ายที่ลุงพลกล่าวแต่ในขณะเดียวกัน ก็รอยร้าวนี้ก็เกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับจากทนาย โนบิตะซึ่งเหลืออยู่เป็นตัวเลือกสุดท้ายที่เข้ามาเป็นที่ปรึกษาของลุงพลป้าแต๋น ก็ออกไปแล้วประกาศตัดสิ้นสวัสดิ์ความสัมพันธ์ ถึงแม้โพสต์สุดท้ายนายโนบิตะบอกว่าถ้ามีความสัมพันธ์ยังเหลืออยู่ ก็ให้ไปจัดการเรื่องนี้ ต่อไปนี้ผมคิดว่าคงจะยากในการที่จะคุยกัน ที่พึ่งสุดท้ายก็คงจะเป็นข้อกฎหมายอย่างท่านทนายโนบิตะพูด เพราะว่าเมื่อความขัดแย้งอะไรมันไม่ตรงกันก็เหลือแต่อำนาจศาลเท่านั้นที่จะพิพากษาและให้ความเป็นธรรมกับทุกๆคน รายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องครับก็ต้องให้กำลังใจ แล้วก็ให้ทุกคนยืนอยู่บนพื้นของความเป็นจริง ความขัดแย้งความทะเลาะ วิวาทบาดหมางกันไม่ทำให้ใครมีความสุข มีแต่ความทุกข์เท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วก็หวังว่าทั้งสองท่านก็คงจะทั้งสองทีมก็คงจะกลับมาพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลครับ รายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องครับจะเอาคลิปที่ คุณทนายโนบิตะได้กล่าว เอาไว้ให้พวกเราได้ฟังกันนะครับเกี่ยวกับเรื่อง คดีของลุงพลเกี่ยวกับเรื่องเครื่องดักฟังนะครับว่าทนายโนบิตะพูดอะไรครับโอกาสนี้ก็ให้พวกเราก็ มีความสุขมั่งมีสุขท่านครับสวัสดีครับ
เหตุผลนะครับหลักๆก็มีอยู่3ข้อนะครับที่ผม ได้ถอนตัวออกจากการให้คำปรึกษาลุงพล ก็คือ 1. บรรดา FC นะครับของลุงพลที่มีความเห็นต่างนะครับคิดว่าผมเนี่ยเป็นไส้ศึกนะครับเป็นนกสองหัว นะครับเนื่องจากว่าผมเองก็ได้เป็นทนายความให้กับหมอปลา ที่โดนฟ้องในข้อหาหมิ่นประมาทที่ได้ออกมาช่วยลุงพลนะครับมีการบอกว่าหมอปลาส่งผมมาสืบข้อมูลต่างๆนะครับจึงทำให้ผมรู้สึกไม่สบายใจท้อใจนะครับส่วนหนึ่งก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยหมดกำลังใจที่ เข้ามาช่วยเหลือและต้องมาโดน FC ลุงพลนะครับด่าในลักษณะเช่นนี้ข้อที่2ก็คือว่าช่วงหลังๆนะครับหลังจากที่หมอปลานะครับพี่น้ำฟ้านะครับได้มีความไม่เข้าใจกันกับลุงพลเกิดขึ้นเนี่ย นะครับมันส่งผลกระทบในการทำงานผมคือรู้สึกว่าช่วงหลังๆลุงพลเองเนี่ยไม่ได้มีความไว้วางใจให้ความเชื่อใจนะครับในการทำงานเรานะครับจึงทำให้เรารู้สึกว่าการทำงานของเราเนี่ยมันเกิดความยากขึ้นนะครับ และข้อที่3นะครับก็คือ วันที่9นะครับผมเนี่ยได้มีการให้คำแนะนำนะครับกับลุงพล เพื่อที่อยากจะให้ลุงพลนะครับป้าแต๋นพี่น้ำฟ้าหมอปลาเนี่ยกลับมารักและสามัคคีกันนะครับอยากให้เคลียร์ปัญหากันปัญหาที่อยากจะให้เคลียร์ก็คือลุงพลเนี่ยนะครับเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยเจอเครื่องดักฟังอยู่บนรถคิดว่าน่าจะเป็นหมอปลานะครับหรือพี่น้ำฟ้าหรือทีมงานเนี่ยนะครับนำเอามาไว้ ช่วงเวลาที่มาติดตั้งกล้องนะครับจึงได้มีการรื้อกล้องวงจรปิดออกจากรถนะครับแล้วก็ถอดกล้องวงจรปิดนะครับออกจากเซิร์ฟเวอร์ ที่การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับไว้แล้วก็มีการค้นหาว่าได้มีเครื่องดักฟังอยู่ตรงอื่นหรือไม่นะครับตรงนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาที่อยู่ในใจลุงพลนะครับกับป้าว่าทำไมคนใกล้ตัวเนี่ยทำไมถึงทำกับเราอย่างนี้นะครับเป็นที่มาของการเตะกล่อง นะครับ ซึ่งตรงนี้ลุงพลกับผมแล้วก็ป้าแต๋นเนี่ยนะครับเราพูดคุยเป็นการส่วนตัวและผมก็ให้คำแนะนำว่าปัญหาตรงนี้ถ้ามันติดค้างในใจลุงพลก็ควรที่จะไปพูดคุยกับหมอปลาพี่น้ำฟ้าเป็นการส่วนตัวที่เพชรบุรีนะครับผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปที่เพชรบุรีเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าตอนนี้สถานการณ์นะครับไม่สู้ดีนะครับพายุลูกใหญ่กำลังจะมานะครับเราก็ไม่แน่ใจว่านะครับผลจะเป็นยังไงนะครับให้ลุงพลเนี่ยนะครับสามัคคีไว้นะครับไม่อยากให้ทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับผมแนะนำอย่างนั้นนะครับปรากฏว่านะครับ หลังจากที่ผมเดินทางไปที่สภ.กกตูมพาน้องโอมน้องน้ำมนต์นะครับไปเก็บวัตถุพยานเส้นผมและผมก็เดินทางกลับนะครับ ภายหลังนะครับวันที่ 11 ช่วงเช้าลุงพลเองก็มีการให้สัมภาษณ์นะครับผ่านสื่อนะครับช่องหนึ่งนะครับและมีการไลฟ์สดของยูทูบเบอร์นะครับบอกว่าเรื่องนี้ลุงพลก็มีการพูดคุยกับทนายโนบิแล้วนะครับทนายโนบิก็อยู่นะครับเรื่องที่ลุงนะครับเจอเครื่องดักฟังเนี่ยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดลุงเนี่ยนะครับเชื่อในคำแนะนำของผมในฐานะที่ผมเป็นทนายความหรือเป็นที่ปรึกษาให้กับลุงเนี่ย ลุงควรจะทำก็คือเดินทางไปเพชรบุรีไปคุยกันเป็นการส่วนตัวเพราะเรื่องดังกล่าวมันยังไม่มีการตรวจสอบนะครับยังไม่ได้มีข้อเท็จจริงยืนยันเลยว่า หมอปลาพี่น้ำฟ้าเป็นคนทำการที่ลุงนะครับไปพูดในลักษณะว่า ถ้าหากว่าเป็นของใครนะครับอยากให้คนคนนั้นมารับเอาไปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเจอนะครับอาจจะไม่ได้เตะกล่องอาจจะเตะอย่างอื่นนะครับซึ่งลักษณะทำนองนี้นะครับ มันไม่ได้ก่อให้เกิดความสามัคคีนะครับมันก่อให้เกิดความแตกแยกและทำให้นะครับ FC แต่ละฝ่ายเนี่ยแบ่งฝักแบ่งฝ่ายซึ่งผมในฐานะคนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับให้ความเห็นแล้วแต่กลับว่าไม่ได้รับ นะครับความเชื่อใจ หรือ นำเอาไปปฏิบัตินะครับผมจึงพิจารณาแล้วว่าคำพูดของผมก็ดีคำแนะนำของผมดีนะครับมันไม่มีประโยชน์มันไร้ค่านะครับเมื่อผมไม่มีคุณค่าตรงนั้นแล้วผมควรคิดว่าผมควรจะถอยออกมานะครับดังนั้น ก็อยากจะนำเรียนให้ทุกๆท่านนะครับเข้าใจในจุดนี้ด้วยนะครับว่านะครับ3สาเหตุหลักๆก็คือ1นะครับบรรดา FC ของลุงพลเนี่ยนะครับมารุมด่าผมนะครับไม่ช่วยไม่เจอนะครับก็ด่าผมนะครับเพราะผมถอนตัวนะครับก็ด่าผมนะครับคือสรุปคือผมทำอะไรผมก็โดนด่านะครับ2นะครับผมรู้สึกว่าการทำงานมันลำบากขึ้นนะครับความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับในฐานะทนายความที่ปรึกษากฎหมายนะครับกับตัวความเนี่ยค่อนข้างที่จะมีช่องว่างนะครับมีระยะห่างเกิดขึ้นตรงนี้นะฮะ รู้สึกว่ามันเกิดความไม่สบายใจมันเกิดความเคลือบแคลงสงสัยนะครับระหว่างกันและกันอยู่นะครับและสุดท้ายก็คือนะครับคำแนะนำที่ไม่ปฏิบัติตามนะครับก่อให้เกิดความขัดแย้งนะครับหลักๆก็คือ3ข้อนี้ที่ผมตัดสินใจที่จะขอยุติบทบาทการเป็นที่ปรึกษากฎหมายให้กับลุงพลนะครับดังนั้นขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจมาแล้วก็ขออภัยหากทำให้หลายๆคนผิดหวังนะครับ